พอยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ iHAVECPU ครับผมเปา iHAVECPU ตอนนี้เราจะคุยกันเรื่องในส่วนของการ์ดจอตัวใหม่และเป็นสเปคที่มันไม่ต้องอัปเกรดอะไรเพิ่มเติม เครื่องนี้ สามหมื่นห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบ เดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องสเปคก่อน CPU ครับ Intel Core ไอ ห้า สิบสอง สี่ร้อย เอฟ ครับ หก Core สิบสอง Thread สี่จุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ Turbo ตัว Motherboard BioStar เอช หกหนึ่งศูนย์ เอ็ม ตรงนี้ แรมนะครับก็จะเป็น Zotac Twist ความจุ สิบหก กิก bus สามพันสองร้อย การ์ดจอจะเป็น เอ เอ็ม ดี Radeon ตัวใหม่ ตัวนี้เป็น หกหกห้าศูนย์ XT นะ แล้วก็แรงกว่า สามศูนย์หกศูนย์ ด้วย Power Supply เนี่ยจะเป็น Antec Atom บี หกห้าศูนย์ หกร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบ plus Bronze ตัวนี้ แล้วก็ Storage ปิดท้ายกันด้วย ท้ายกันด้วย ท้ายกันด้วย ปิดท้ายกันด้วย พอ SSD เก้าแปดศูนย์ ครับ จาก Samsung ครับ ความจุทั้งหมด สองร้อยห้าสิบ กิก เคส DarkFlash MK สามห้าหนึ่ง สามารถเปลี่ยนเคสได้นะครับ แล้วการจัดสายก็พยายามที่จะจัดสายประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาเช็ค CPU Z กันครับ Intel Core ไอ ห้า สิบสอง สี่ร้อย เอฟ Alder Lake ครับ สิบ นาโนเมตร Cache Level สามสิบแปด เมก Cache เยอะมากสำหรับ CPU หก Core สิบสอง Thread Mainboard ครับ BioStar เอช หกหนึ่งศูนย์ เอ็ม ครับ Memory ครับ สิบหก กิก ดี ดี อาร์ โฟร์ ครับ bus สามพันสองร้อย เมกะเฮิรตซ์ เอช พี ดี ก็คือ RAM ของ Apacer ชิป Samsung นั่นเอง แล้วก็กราฟิกครับ เป็น เอ เอ็ม ดี Radeon ตัวใหม่ครับ RX หกหกห้าศูนย์ XT RAM แปด กิก จี ดี อาร์ หก เพิ่มเติมคือ Shader มันสูงขึ้นกลายเป็น สองพันสี่สิบแปด bus width หนึ่งร้อยยี่สิบแปด บิตเท่าเดิมแต่ bandwidth ที่สูงขึ้นกลายเป็น สองร้อยแปดสิบ กิก clock นี่ก็สูงขึ้น Memory ก็สูงขึ้น ดังนั้นผมพูดเลยว่า หกหกห้าศูนย์ XT ดีกว่า หกพันหกร้อย XT ทุกประการ ผมเปิดหัวมาเลยที่ความละเอียดที่ ทู เค สองห้าหกศูนย์ คูณ หนึ่งสี่สี่ศูนย์ กราฟิกตรงนี้ผมปรับ ultra แรมเครื่องกิน สิบ กิก แรมการ์ดจอกินเกือบเต็ม เจ็ดจุดสอง การ์ดจอ เจ็ดสิบสี่ องศานี่ปกตินะ ปล่อยมันไปนะครับ การ์ดจอทำงาน เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ CPU ทำงานน้อยจัดฮะ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์เท่านั้น frame rate รีดออกมาที่ ทู เค ปรับ ultra สำหรับ Forza Horizon ห้า อยู่ที่ เก้าสิบ เฟรมบวกบวก แสงเงาทุกอย่างมาครบทั้งหมด เดี๋ยวเราไปดูกันต่อครับที่ ไฟว์ เอ็ม ครับโผล่มาเลยครับ เจ็ดสิบ เฟรมบางคนบอกว่าพี่เปามัน เจ็ดสิบห้า เฟรม เจ็ดสิบหก เฟรมเองเหรอ แต่ดู setting กันก่อนฮะ setting ตรงนี้ครับ ทู เค ครับ สองห้าหกศูนย์ คูณ หนึ่งสี่สี่ศูนย์ ลบร้อยอย่างผมปรับ on ทุกอย่างนี่คือปรับสุดที่ ทู เค เห็นปะ frame rate ประมาณนี้ แปดสิบหก เฟรมที่กาลาดกลาง เฮ้ยแซดไป Rebel กัน ไอ้แซดกูปรับสุดเลยว่ะตอนนี้ แล้ว frame rate เก้าสิบ เฟรมตอนนี้มึงคิดดูแล้วกันไอ้แซด เจ็ดสิบห้า เฟรมที่ Rebel ปรับ ทู เค ปรับสุด โอ้โห ถือว่าสุดนะ เอาเรื่องนะ
ถ้าเลเบลชิวนี่คือแบบสุดแล้วนะเพราะว่าแบบดูดิคนโคตรเยอะอะ
ใช่ เจ็ดสิบ เฟรมอะ ทู เค อะเอ้า ไม่ชนให้ตายไปเลยเหรอครับ แปดสิบ เฟรมเห็นปะ God of War ฮะ ทู เค เห็นปะ ผมไม่เปิด เอฟ เอส อาร์ ทู เค ปรับ ultra ครับ หกสิบสอง เฟรม แรมเครื่องกิน สิบ กิก แรมการ์ดจอกิน แปด การ์ดจอ เจ็ดสิบเอ็ด องศา ไม่ร้อนนะ ซี พี ยู เนี่ย หกสิบ องศานี่คือ sink เดิมนะ ห้าสิบ กว่าเฟรม ไปดูกันสักหน่อยครับสำหรับ Far Cry หก ครับ ว่าจะเป็นยังไงครับ ทู เค นะ สองห้าหกศูนย์คูณหนึ่งสี่สี่ศูนย์ ครับ Quality Ultra Frame Rate ออกมา เจ็ดสิบห้า เฟรม อืม ไม่แย่นะ เอาตรงคือไม่แย่ เอ๊ะศัตรูนี่หว่าออกไงวะ เห็นปะ หกสิบ เฟรม ยืนได้ครับที่ ทู เค ปรับสุดครับสำหรับ system นี้ฮะ เอ้า ไอ้เคตายเหรอ แค่ตบก็ตื่นแล้วเหรอมันตื่นง่ายจังวะ มานี่น้อง หกสิบห้า เฟรม หกสิบหก เฟรมครับ ตายแล้วเหรอ ไหวปะ โอเค อุ๊ย โอเค อ่ะได้ ถ้ามึงจะรู้สึกว่าผูกพันกับจระเข้ก็เชิญ กูไม่ละหนึ่ง <laughs> เจ็ดสิบ เฟรมครับ คุ้มไม่คุ้ม แรงไม่แรง ลองพิจารณาดูจนกว่าจะพบกันใหม่ครั้งหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
เธอบอกไวไปพ้น Let me go ความรู้สึกของฉันมันเหมือนมหันตภัยตอนที่เธอกำลัง gonna go Let me know ว่าถ้าเธอจะไปช่วยบอกกับฉันสักคำก่อนที่ทุกอย่างนั้นมันจะสายเธอไล่ฉันไปตาย หัวใจฉันพังทลาย I'm gonna kill myself นั่งเรื่องเดิม